สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้ของ Broken Arrow จะเป็นการพูดถึง meta ของ patch 1.0.9 ซึ่งถือว่าเป็น patch ที่ มหาประลัยมากเรื่อง balance เพราะว่าฝั่งรัสเซียนั้นอ่ะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบด้าน win rate กับฝั่งอเมริกา ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์ว่าเหตุผลว่าทำไมไอตัว patch เนี้ยมันมีปัญหา แล้วมันก็จะส่งผลทำให้คนอ่ะเริ่มเล่นเกมนี้น้อยลงกันไปเรื่อยๆนะครับ เอาล่ะมาดูกันเลยนะครับ ใน Data ที่ผมเจอนะครับ ก็เขาก็ปล่อยใน Reddit แล้วก็ปล่อยใน Discord ของ Broken Arrow กันแหละ ก็ผมก็จะแปะลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าอยากไปอ่านในภาษาอังกฤษก็ไปดูกันได้ ซึ่ง Data ก็จะมาจาก คนที่ชื่อว่า The 3 SL ก็น่าจะเป็นคนที่แบบ เจาะ ก็ดูข้อมูลใน Database ของ Broken Arrow แหละ น่าจะมีให้ดู ซึ่งเขาก็ค้นพบว่าไอ้แมตช์ที่เล่นกันนะครับ Sample ที่เขามาดู พบว่าฝั่งรัสเซียนั้นมี win rate สูงกว่าอเมริกามาก ก็ ในตอนเริ่มเกมนะครับ win rate ของอเมริกาอยู่ที่ 47 แล้ว win rate ของรัสเซียอยู่ที่ 52 หลังจาก patch 1.0.9 ที่เขาบอกว่าเขาจะ nerf APS แล้วก็ปรับ balance ต่างๆนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ win rate ของรัสเซียก็พุ่งขึ้นไปอีกจาก 52 กลายเป็น 54 แล้วเข้าสู่ week ที่ 3 win rate อันนั้นก็มีทีท่าว่าจะเพิ่มขึ้นด้วยสำหรับอเมริกาครับ win rate ก็อยู่ที่ 45% ซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับ ปกติ win rate ต่างๆ คือควรจะไม่อยู่ประมาณ 45 แล้วควรจะอยู่อย่างน้อยอ่ะประมาณ 48 47 อะไรพวกนี้แต่นี่คือตกลงมา 45 ที่ซึ่งถือว่าเยอะมากเลยนะครับ แล้ว ตอนนี้อันนี้นะครับก็จะเป็นของ overall elo range นะครับ sample ที่เขา เอามาก็เขาจะนับตั้งแต่ elo ตั้งแต่ 300 ไปจนถึงประมาณ top เลยก็คือปัจจุบันก็ ที่เขานับมาก็คือ 2,500 เอาล่ะ เรามาดูว่าสเปคไหนจับมาเยอะที่สุดกันก่อนนะครับ สเปคที่เราเห็นนะ อย่างแรกของรัสเซียจะมี Guard Coastal ซึ่งถือว่า popular มาก มี win rate ที่สูงที่สุดด้วย รองลงมาก็คือ Guard กับ Mech อยู่ที่ 55%นะ แต่ว่าคนเล่นไม่ค่อยเยอะ Coastal Mech ก็เหมือนกัน ก็เล่นเยอะกว่า Guard Mech มาหน่อย แต่ว่า win rate ก็ใกล้เคียง Guard Moto ซึ่งถือว่าเป็นตัว meta เก่าแล้ว ปัจจุบันก็เป็นตัวที่เล่นเยอะสุดด้วย win rate ก็โอเค 54 เลยนะครับ แล้วก็ VDV Mech ก็ 54 เหมือนกัน ก็ถือว่าเป็น deck ที่อาจจะไม่ค่อย popular แต่ win rate ก็คือสูง แล้วก็ VDV ก็คือ 3 VDV VDV ที่ popular สุดจะเป็น VDV Guard นะครับ 54 แล้วก็ VDV Coastal ส่วน ตัวที่ใช้น้อยที่สุดก็คือจะเป็น Moto แล้วก็ Coastal นะครับ ซึ่ง Moto กับ Coastal จะมี win rate อยู่ที่ 50%ซึ่งจะเห็นว่าไอตัวที่มันอยู่สูงๆ เกือบทั้งหมดเลย win rate สูงๆนะครับ มันคือ Coastal Coastal มีปัญหาอะไร แล้วเหตุผลว่าทำไม Coastal ถึงถูกหยิบมาเล่นเยอะมาก การ์ด Coastal VDV Coastal แม้แต่ Mech Coastal จะเห็นตรงนี้ได้ง่ายกว่านะครับ ก็ Coastal จะอยู่อันดับ top ในการ top pick เลย อ่ะ สเปคของ Coastal มีสิ่งที่ทำให้เป็นปัญหาในการเล่นอย่างรุนแรงก็คือไอตัวเครื่องบินที่ยิง cruise missile ก็จะเห็นอยู่ ถ้าคุณเล่นไปฝั่งอเมริกาคือคนโดนตัวนี้ยัดก็จะเป็นจรวด subsonic cruise missile ซึ่งตัวเนี้ยเหตุผลที่ผู้เล่นอ่ะแก้ยากคือความสามารถในการยิงจากบ้าน แล้ว เอาตัวเครื่องบินอ่ะกลับไปขายโดยเครื่องบินอ่ะแทบโอกาสตกแทบเป็นศูนย์เพราะว่ามันยิงจากตัวบ้าน ราคา 400 point ก็จริง แต่คุณสามารถเรียกเครื่องบินกลับก็เครื่องบินกลับตัว resupply มี 3 ลูกก็ 180 ใช่ไหม ก็จะได้ตังค์กลับไป 200 point แปลว่าถ้ายิงออกมา แล้วคุณได้unit ราคาประมาณสักร้อยกว่าหรือ 200 คือคุณคุ้มแล้ว คุณเอาตัวเครื่องบินกลับไปขาย เป็นอะไรที่แบบ บรรลัยมาก แล้วก็ cruise missile ของมันนะครับ มี speed อยู่ที่1,800ซึ่ง cruise missile ของอเมริกาหรือว่าของตัวปกติอ่ะ มันมี speed อยู่ที่1,080แปลว่าความสามารถคนที่จะหลบอ่ะคือจะหลบได้ง่ายกว่า ถ้าคุณเจอพวก cruise missile ธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมดูอีกตัวหนึ่งของ แม้แต่ไอ้ B2 Fortress ก็ max speed แค่ 900 ส่วนเนี่ยไอตูก็คือ 1,800 ก็คือแทบมีโอกาสน้อยมากที่คุณจะได้วิ่งหนีนะ ซึ่งถือว่าเป็นตัวปัญหาเลย ตัวปัญหาอันที่ 2 ของ Coastal ก็คือตัว Cherry Berry แล้วก็หน่วย smaw ซึ่ง 2 ตัวเนี้ย เอาตรงๆมันไม่ค่อยมีปัญหาแหละ แต่ ด้วยการที่มันสามารถนั่นมากับรถ BT3 ซึ่งถือว่าเป็นรถที่คุณสามารถอัพเกราะทำให้มันสามารถแทงกระสุนได้ 3 นัด และมีราคาที่ค่อนข้างที่จะถูกและสามารถขนทหารไปได้ 2 ตัว คือผู้เล่นรัสเซียส่วนใหญ่ก็คือจะขับ รถตัวนี้แล้วก็ขนทหารมาแล้วก็ยัดหน้าคุณ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบโง่ แต่ว่า มันประสบความสำเร็จได้สูง มอสกายาสามารถ trade กับทหารอเมริกาได้ดี แล้วถ้าคุณมีปัญหาเยอะเชอร์รี่เบอร์รี่ก็จะจัดการให้คุณ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่โหดมาก เท่านี้ยังไม่พอ recon ของคุณก็จะมีตัวรถ BTR 90 ซึ่งถือว่าเป็นรถเร็วและดี ซึ่งคุณก็สามารถอัปเกรดได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นการติด grenade launcher ติด Basalog หรือว่าติดบอลชู ป้อม BMP3 ซึ่งถือว่าเพิ่มอัปเกรดตัว BTR 90 ให้มีศักยภาพมาก และการอัพเกราะคือคุณจะได้ตัว BMP3 ราคา ที่วิ่งเร็วง่ายๆ แม้แต่หน่วยนักประดาน้ำที่ดูจะโง่ๆ คุณก็คือ stealth หน่วย stealth ที่คุณไม่ต้องใช้เลเซอร์ชี้เป้า คุณยิงคุณ missile ก็แม้แต่อิสกันดาเองก็มีส่วนครับ ballistic missile คือดีหมด ในเรื่องการยิงโดยไม่ต้องเสีย economy ยิงคุณ trade กับศัตรูดีมาก นี่แหละคือความสามารถของ Coastal แล้วแต่ละตัวนะครับเดี๋ยวผมจะไปดู Guard Coast แล้วก็ VDV Coast แหละสองตัวนะครับ popular สุดตอนนี้ Guard Coastal คุณให้อะไรบ้าง คุณมี Tu 20 ซึ่งเป็นเครื่องบินแก้ปัญหาทุกอย่างอย่างแรกเฮลิคอปเตอร์ก็โอเคแล้วก็คุณก็มีรถเร็วพร้อมกับทหารที่เป็น recon ตัวรถ BRTM ที่ติดป้อม BMP3 หรือว่าป้อมอะไรที่คุณอยากติด คือคุณมีทั้งความเร็วในการเข้าถึงแนว และทีนี้คุณสามารถเปลี่ยนมาเป็นเล่นยานเกราะหนัก ก็อย่างที่รู้กันว่าการ์ดของรัสเซียนั้นอ่ะ เป็น deck ที่ flexible มากในการเอาเข้า ของมันดีของค่าคนดี ปืนใหญ่ก็ดี ทุกอย่างพร้อม อะไรของรัสเซียจับกับการ์ดก็ดีหมด แม้แต่ตัว deck ที่มีมสุดๆ อย่างการ์ดกับ Mechanized ก็สามารถจับคู่กันได้ ถึงแม้ว่าประสิทธิภาพมันจะดูไม่ดีเท่ากับ deck ปกติสักเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็จับกันได้นะครับนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ popular มาหน่อยก็มีอันเนี้ยตัวเก่านะครับ Guard Moto แล้วก็ VDV Guard ก็ VDV Coastal VDV Coastal ก็สามารถทำให้ผู้เล่นรัสเซียนั้นอะสามารถเอาเครื่องบินมาได้มหาศาลพร้อมกับเครื่องบิน nuke แล้วก็เล่น siege กับเพื่อนในการยิง cruise missile spam หรือว่ายิงตัดให้Patriot ไม่สามารถสกัดทัน แล้วก็ทำให้ลูก missile ซึ่งเป็นลูก nuke ของผู้เล่นรัสเซีย สามารถยิงใส่เข้าแนวของผู้เล่นฝั่งอเมริกาได้ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่อันตรายมากนะครับ ก็นะในขณะที่ของอเมริกานะครับ meta ของอเมริกาณปัจจุบันก็ meta ของอเมริกาณปัจจุบันตอนนี้ Armor Special Force จะเป็นตัวที่ popular สุด รองลงมาก็จะเป็น Cav Special Force ก็หลักๆก็คือ Special Force นะครับUSMC แล้วก็ Armor ก็ deck เป็ดที่โอเค แข็ง Airborne Cavalry ก็พอโอเค Armor Airborne ก็เป็ดๆพอได้แต่หลักๆคือ top pick ก็จะเป็น Armor กับ Special Force นะ Special Force ก็คือจะจับกับพวกยานเกราะ Armor Cav Cav ก็ deck meme ก็สไตล์ Guard กับ Mechanized ก็มี pick rate อยู่นะครับ แต่ว่าคุณจะเห็นได้ชัดเลยว่าไอ้ตัวเนี้ยมันหายไปแล้วนะครับ หายไปเยอะก็คือจาก win rate คือ Armor Cavalry อ่ะ Armor Striker นะครับ คือมันจะอยู่ประมาณเหมือนเป็น guard กับ mech แต่ว่า guard กับ mech อ่ะคือได้ win rate สูง แต่ในขณะที่ Armor กับ Cav อ่ะ win rate อยู่ที่ 46 แล้วก็ deck โปรดของผมในตอนนี้นะครับ คือ USMC แล้วก็ Cav ก็อยู่ที่ 46 ก็แทบไม่ได้เยอะเลย แต่ว่า top pick ก็สูงนะ แต่ว่าจะเห็นว่า top pick หลักๆ ก็คือ Armor Special Force แล้วก็ Cav Special ส่วน deck ที่เจ็บหนักที่สุดนะตอนนี้นะครับ ก็คือ Airborne Special Force แล้วก็ USMC Airborne ก็ deck ที่ผมเข้าไปเล่นก็เข้าใจอยู่นะ ว่าทำไม USMC จับกับ Airborne หรือว่า Special Force แล้วก็ Airborne Special Force คือ suffer มาก เนี่ย Airborne Special Force คือแบบกลายเป็น deck ที่แบบแทบจะแพ้ไปแล้วนะครับ 43.99 ก็คือหยิบมาก็คือแพ้ เนี่ยแม้แต่ win rate ก็จะเห็นว่าไม่มีของอเมริกาอันไหนเลยที่ win rate แตะ 50%มากสุดก็คือ Armor Special Force กับ Cavalry Special Force ซึ่งทั้งสองตัวก็เป็น deck ที่หยิบมาเยอะเหมือนกัน แล้วก็ Airborne Special Force ก็ถือว่าเป็น deck เป็ดนะ แต่ว่าก็ถูกเล่นมาเยอะแต่ว่าแค่ win rate จะไม่สูงสักเท่าไหร่นะครับ เนี่ยอย่างที่เห็นก็จาก meta ของ patch ตอนเริ่มต้น แล้วก็หลังอัปเดตก็จะเห็นว่า Armor Special Force ตอนแรกอะ win rate ยังพอแตะกับรัสเซียได้ พอสูสีกับรัสเซีย พอหลังจาก nerf อะหายมาเลย แล้วอเมริกาก็คือบึบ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 หายมาหมด USMC Armor ทุกอย่างแบบโดนกดมาหมดเลยนะครับ ส่วนรัสเซียก็คือพุ่งกระฉูดโดยเฉพาะไอ้ guard Coastal ซึ่งเข้ามาแทนที่ guard Moto ถ้าจะเห็นก็มี VDV Coastal ซึ่งไม่ค่อยมีคนเล่นตอนแรก หลังจากนี้ก็คือพุ่งมาเลย VDV Coastal แล้วก็ guard กับ mech ก็คือเหมือนพุ่งเข้ามาอีก ซึ่งไอ้ guard mech น่าจะเป็นตัวเพี้ยน แต่ว่าหลักๆก็อเมริกาคือตกลงหมดนั่นแหละ แล้วเขาบอกอีกว่าไอ้คนที่ชื่อ D3 Cell ก็บอกอีกว่าปัญหาไม่ได้แค่อยู่แค่การจับเท่านั้นนะครับ ไม่แค่ Specialize จับอะไรแม่ง OP อาวุธต่างๆ ก็สามารถ OP ได้แล้ว เนี่ยอย่างที่ผมโชว์ไปเมื่อกี้นะครับ ไอ้ตัวรถ BTR 90 ตัวเนี้ย ก็จะเห็นว่าผู้เล่นเล่นบาราชูเล่นเยอะมาก win rate ปาไปถึง 53 เอ้ย 58% win rate แกนเยอะขึ้น ตัวบาราซอกอัพ armor ซึ่งถือว่าเป็นตัวที่ผมเคยใช้มาก่อนก็เล่นน้อยลง แล้วก็ win rate ก็เยอะไม่เท่าตัวบาราชูด้วย มันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งไม่ได้เป็นแค่ตัว Coastal หรืออะไร แต่ว่าเป็น unit ในนั้นด้วย ซึ่ง unit พวกนั้นก็มีการอัปเกรดต่างๆ ซึ่งทำให้ win rate มันสามารถสวิงได้ ก็เขาก็เลยบอกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ต้อง dev ต้องเฝ้าระวังแล้วก็ ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เคสเดียวที่พวก meta unit เป็น แต่ว่าอาจจะมีตัวอื่นๆเข้ามาอีก ไม่ใช่อย่างเช่น ไอ dev ถัดมา patch ล่าสุด nerf TU 22M ปุ๊บ อ่ะ พอคน nerf TU 22M เสร็จ ก็คนก็อาจจะไปใช้ยังลำอื่น อาจจะไปใช้เอาตัว Tu 22M ออก แล้วหันไปใช้การใช้ cruise missile ที่มากขึ้น เพราะว่าช่องมันแบบปรับเปลี่ยนแล้วคุณก็อาจจะหยิบตัวอื่นเข้ามาแทน อย่างเช่นตัวนี้เข้าแทนตัวไอตัว TU แปลว่าการปรับอ่ะคือไม่ใช่ปรับแค่อันเดียวแล้วผ่าน มันมีหลายตัวและพร้อมที่จะมาเสียบเข้าแทนเรื่อยๆ เปลี่ยน อย่างเนี้ยผมเสีย Tu 22 M2 ไป 2 ลำก็จริง แต่ว่าผมก็ได้ตัวอื่นมาเรื่อยๆอีก อย่างเช่นตัว nuke ผมก็สามารถใส่ให้มันได้ทันที พร้อมกับการแลกเครื่องบินไม่กี่ลำ หรือว่าผมจะเปลี่ยนเอาสู่ SM เนี่ยผมก็สามารถเล่นอย่างนี้ได้ ปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ ต่อให้มันแก้ unit แค่ตัวเดียว ตัวอื่นก็พร้อมที่จะเข้ามาเสียบ ไม่ใช่เป็นปัญหาที่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ ก็อันนี้ที่ทางคนเขียนนะเขาเตือน dev นะเอาล่ะ ตอนนี้เราก็จะมาดูจุดที่ลึกกว่าเดิมนะครับ ก็จะเป็นกลุ่ม Elo 1,600 Sample กลุ่ม Elo 1,600 ก็คือกลุ่มผู้เล่น Casual ที่ผมมองนะครับ ก็เล่นมาได้ พอเข้าใจเกมระดับหนึ่ง ก็จะเห็นว่า Guard Coastal เล่นเยอะมาก แล้วก็win rate ก็คือพุ่งไปเลย ปึ้ง Armor Airborne พอพุ่งอยู่ปึ้ง แล้วก็ VDV Moto ก็คือโอเคก็พุ่งอ่ะ ก็คือทุกอย่างของรัสเซียก็คือพุ่งเกิน 50แล้วก็มี USMC Special Force เละ Airborne Special Force เละ ถ้าสังเกตนะครับ Airborne Special Force USMC Special Force เละมาก 2 ตัวนี้มีปัญหาเรื่องการจัดการขีปนาวุธอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู USMC ไม่ใช่ USMC เออ USMC แล้วก็ Airborne แท็บ Support ของมันไม่มีตัวไหนที่พอมีศักยภาพการ cruise missile ได้ดีเลย Airborne มีแค่ Salan Ram Special Force ไม่มีอะไรเลย ส่วน USMC ไม่มีลูกยาว Meta cruise missile นั้นสามารถเล่นกับ Division พวกนี้ได้สบายๆ ถ้าพวกเขาไม่ไปจับกับพวก Striker หรือ Armor แปลว่าถ้าคุณอยากมีอะไรคุ้มครองน่านฟ้า คือคุณต้องจับกับ Striker ไม่ก็ Armor นี่แหละเป็นปัญหา ในขณะที่รัสเซียไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ แล้วก็ ไอ deck ที่ popular สุดอย่าง Coastal คือคุณก็ มีของกันพวกนี้ให้อย่าง S 380เอ้ย S 350แต่ในขณะที่รัสเซียไอ้ไม่ใช่ แต่ในขณะที่อเมริกานะครับไอตัว popular สุดของ Special Force อะคือคุณไม่มีอะไรเลยในการป้องกัน คือคุณต้องบังคับจับกับอย่างอื่นเท่านั้น ซึ่ง ถ้าคุณไปจับกับ Airborne ก็คือคุณ GG เพราะว่า Airborne นี่คือแบบคุณจะเอาอะไรยานเกราะไปสู้ กับแท็บ support ที่คุณมีแค่SLAM RAM แล้วก็คุณแท็บ support ของคุณอะมีแค่ 750 point 750 แต้ม คุณไม่สามารถออกอะไรได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นเหตุผลหลักๆที่ จะเห็นว่า Airborne USMC มันเริ่ม bad ขึ้นเรื่อยๆ นะ อันนี้คือกลุ่ม sample ของ1,600 guard close meta cruise missile อัดอัดกันชิวๆเลย อันเนี้ย figure 3เขาก็จะบอกมาแล้ว เนี่ย pick rate win rate กับไอ้ทู3 cruise missile น่ารำคาญมาก Elo 1,600ก็คือ Elo สามารถ up ไปถึง 70%จาก 50 เลย <laughs> คือแบบเยอะมาก อันนี้ก็จะมี อันเนี้ยเขายกตัวอย่างเกี่ยวกับฮอมาให้ ก็ฮอถ้า loadout มาต่างกันก็ win rate ก็เหมือนพุ่งต่างกันระดับหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับ บางอย่างอาจจะไม่ หรือบางอย่างอาจจะใช่ก็คือมีเยอะกว่าที่คิด Player win rate นะครับ มาดู Player win rate ต่างๆ ใน Elo Sample กันนะ Elo 0ถึง 800 ก็คือคนเพิ่งเริ่มเล่น ก็เล่นไปเยอะอยู่นะ 5,853 Win rate รัสเซียคือกระทืบยับอะ cruise missile spam ผมบอกเลย คนที่เล่นไม่ใช่สาย RTS อะพวกเล่นสาย casual ที่เพิ่งมาเล่นเกม RTS อะหรือสายที่โอกาสรอดจาก cruise missile แทบเป็นศูนย์ Elo 800 ถึง Elo 1,200 นะครับ ก็รัสเซียก็ตบอเมริกายับเหมือนกัน Elo 1,200ถึง 1,600ก็คือคนกลุ่มคนที่เยอะเล่นเยอะที่สุด รัสเซียก็ตบอเมริกายับนะ จนขนาด1,800ที่ถือว่าเป็นแบบ standard พอเล่น RTS ได้อะ6,000 แมตช์นะครับ ก็รัสเซียก็คือตบอเมริกายับอยู่ดี แล้วก็1,800ถึง2,000อ่ะ ก็คือ ก็ยังตบยับอ่ะ ส่งอเมริกาไปอยู่ที่ 44 44%แล้วก็ Elo ที่ผมอยู่ก็ ประมาณเล่นกันไม่เยอะแล้ว คนเริ่มน้อยลงจาก 3,000 เนี่ย เหลือแค่ 900 คนอ่ะ 50 50 นะ ก็คือพอยังสูสีบ้าง พอสูสีแต่คือทุกครั้งที่ผมเล่นไปอเมริกา คือแทบจะมีโอกาสที่ผมจะเหนื่อย แม้แต่คนที่อยู่ใน Discord Broken Arrow Thailand ก็บอกตรงๆว่าเล่นอเมริกานี่คือแบบเหนื่อย ในขณะที่ผู้เล่นฝั่งรัสเซียแม่ง brain dead ส่ง smaw ส่ง BTR ยิง cruise missile spam อัด แล้วก็วิ่งมาชนหน้าแบบโง่ ยังยันมีปัญหาในการยันอะถ้ารัสเซียมันเล่นแบบมีสมองขึ้นอะผมว่าน่าจะหนัก แล้วก็ Elo 2002 ถึง 2003 ก็สูงขึ้นมาอีก นะ ก็จะเห็นว่ารัสเซียก็คือ win rate กดอเมริกายับกลับมากดอเมริกายับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยอาจจะส่งผลให้แบบอาจจะเป็นเพราะว่า ผู้เล่นมันน้อย แล้วก็ผู้เล่นช่วง Elo นั้นนะคือผู้เล่นรัสเซีย Elo ซึ่งตอนเนี้ยมันก็จะมาต่างกันแล้วก็ Elo 2000 ถึง Elo maximum สุดอะตั้งแต่ 2003 เป็นต้นไปอะอเมริกาถึงค่อยจะสวิงกลับเข้ามา เป็นฝั่งที่ได้เปรียบ ซึ่ง win rate ก็คือเยอะมากก็คือ อเมริกาเยอะ win พวก top 100 top 200อะ win rate ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ของ อเมริกานะครับ แต่เนี้ย เป็น win rate ที่ไม่ค่อยจริงสักเท่าไหร่ เพราะ แมตช์ในเกมอะ มีไม่ถึง 100 เลย ก็คือตั้งแต่ 2003 ไปต้นไปอะ มีแค่แบบ เนี่ยไม่ถึง100ถ้านับ 2000 ถึง 2003 ยังเยอะกว่าไอ้2อันนี้รวมกันอีก แปลว่า sample กลุ่มนี้เป็น sample ที่แบบ bias ไปทางอเมริกาก็คือผู้เล่นอเมริกาอาจจะเยอะ ซึ่งผมก็เห็นนะ เพราะว่าตี้ที่มักจะชนะรัสเซียก็คือ ใน top rank อ่ะ มันคือตี้ไอ้ตบยูทูบเบอร์เบน ซึ่งเบนอ่ะส่วนใหญ่เขาจะเล่นเป็นฝั่งรัสเซีย ไอ้กาดโมโตกาดคอสโต ซึ่งผมก็จะเห็นตี้อะไรไม่รู้ที่หน้าซ้ำๆกันอะตี้รัสเซียหรือว่าตี้อะไรอะ เขาตบด้วยเครื่องบินอเมริกาหยอดทิ้งระเบิด แบบทีมเบนนี่คือยับไปเลย ซึ่ง เป็นแค่กลุ่มนี้ไม่ค่อยมีเยอะ ก็ผลสวิงออกมาก็คือจะออกมาทางอเมริกาเป็นฝ่ายได้เปรียบซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็อีกอย่างทีมส่วนใหญ่ก็คือทีม5 stack ก็พวก Elo สูงๆส่วนใหญ่ก็5 stack เล่น5 stack ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งนะก็คือเล่น5 stack ให้คนอื่นแบกนะครับนะยูทูบเบอร์ตา battle ให้คนอื่นแบกนะ <laughs> เลย หลักๆคืออเมริกาถ้าจะได้เปรียบคือต้องมี5 stack แล้วก็พยายามเล่น coordinate ในขณะที่รัสเซียก็คือ casual ก็เล่นได้ไม่ต้องอะไรคิดมากเนี่ย full stack team นะครับ ถ้า Elo อันเนี้ยเขาจะเป็น sample Elo ที่จุ่มมาว่าfull stack เป็นไงบ้าง เขาจะเห็นว่าฝั่งอเมริกานะครับ top อันเนี้ยจะเป็น full stack กันซะส่วนใหญ่ ขณะที่รัสเซียอาจจะไม่ค่อย full stack เลย sample อันนี้เนี่ย ไอตัว 2003 ก็ full stack เหมือนกัน full stack ทั้งคู่ ส่วนอันนี้ก็คือ 2002 ถึง 2003 ก็ full stack แต่ว่าตั้งแต่ 0 ถึงประมาณ ประมาณ 1,800 จะไม่ค่อย full stack กันสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ 2,000 ถึง 2,200 ก็ไม่ได้ full ขนาดนั้นนะแต่ win rate ก็คือประมาณพอสูสีนะประมาณ 2,000 ถึง 2,200 ใช่ปะ2,000 ถึง 2,200 ก็คือพอสูสี ก็คืออเมริกา คือต้องเหมือน stack กัน 5 คนถึงจะมีโอกาสที่จะอัดรัสเซียได้ ในขณะที่รัสเซียคือ คุณไปเล่นในห้อง random กดหา Elo ประมาณเท่านี้คนเข้ามาแล้วก็เล่นรัสเซียก็คือพอไปได้ในขณะที่อเมริกาคือคุณต้อง coordinate คุณต้องพูด คุณต้อง call out กันได้เป็น 5 ทีม stack ไม่อย่างนั้นคือคนโดนรัสเซียอัดนะ นี่แหละเป็นปัญหา ซึ่งฝั่งอเมริกาเหมือนจะได้เปรียบถ้าคุณมีฟูตี้ full Elite Player นะครับอันนี้เขาสุ่ม Elite Player Possible Field นะก็ดู เพราะว่ามีคนเล่นอเมริกากับรัสเซียเท่าไหร่ อเมริกาก็ Elo เริ่มแรกอ่ะจะเล่นเท่าๆกัน ถ้า Elo top อ่ะ 2004 เป็นต้นไปนะครับ จะมีผู้เล่นที่เล่นอเมริกาเยอะกว่ารัสเซียระดับหนึ่ง ซึ่งก็จะส่งผลต่อ win rate เบี่ยงมาหาอเมริกา 2003 ก็เช่นกันนะครับ ผู้เล่นอเมริกากับรัสเซียก็พอๆกันอะแต่ว่า win rate ก็คือเบี่ยง คือตั้งแต่ sample อะตั้งแต่ 2002 เป็นต้นไปก็คือมีอะไรที่แบบเหวี่ยงอะแต่ว่าถ้าภาพรวมอะตั้งแต่ 2,000 ลงไปต้นไปอะคือแบบฝั่งรัสเซียแม่งคือได้เปรียบ เนี่ย Field Elite Player สามารถสวิงก็ถ้าจะเห็นว่าผมเล่นฝั่งอเมริกาก็จะมีคนที่เล่นทัพฟ้าแบก หรือว่าคนที่เล่นภาคพื้นช่วยแบกอาจจะเป็นผมหรือว่าเป็นคนอื่นแต่ส่วนใหญ่จะเป็นคนอื่นซะมากกว่านะครับแล้วก็ถ้าทัพฟ้าทำเครื่องบินไม่ตก เขาก็จะแบกทำให้ทีมชนะนี่แหละ ก็มันก็จะเป็นผลทำให้สวิงมาอยู่ฝั่งอเมริกาบ้างชัยชนะตอน Elo top rank นั่นแหละ ซึ่งนี่ครับ ก็ conclusion ของ data analysis ก็จะพบมาว่าตอนเนี้ยเกมอะแม่งไม่ balance รัสเซียได้เปรียบ ถ้าคุณอยากเล่นแล้วชนะไปฝั่งอเมริกาคือคุณต้องมี 5 stack coordinate อยู่คู่กัน และปัญหาของ cruise missile spam แล้วก็การใช้unit ของรัสเซียที่สามารถเล่นภาคพื้นได้ง่าย แล้วก็ดีกว่าของอเมริกาทำให้ฝั่งอเมริกานั้นอ่ะค่อนข้างที่จะเสียเปรียบภาคพื้นอย่างรุนแรงเนี่ยนะนี่ ก็นี่นะครับ ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมตอนนี้balance คนถึงไม่ชอบกันเยอะมาก มีไม่กี่คนหรอกที่จะปกป้องนั่นแหละครับอ๋อก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนแค่นี้นะครับก็พบกันครั้งใหม่นะครับ ครั้งหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ลาไปก่อนขอบคุณครับ